ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นแลบในเรื่องของการหา มวลของออกซิเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สนะอันดับแรกเนี่ยนักศึกษาจะต้องจุดแก๊สในเทคนิคของแก๊สเนี่ยนะคะมันก็มีเรื่องของวาล์วแก๊สมาเกี่ยวข้องถ้านักศึกษาเห็นขวางๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือปิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องเปิดนะคะ ในการจุดแก๊สทุกครั้งเนี่ยอาจารย์อยากให้คุณปิดนะคะในส่วนของ นะคะรูเข้าอากาศนะคะแล้วก็หมุน นะเตรียมไว้นิดนึงนะคะเสร็จแล้วก็จุดแก๊สนะคะในระหว่างที่จุดแก๊สเนี่ยนะคะนักศึกษาค่อยๆเปิดนะคะเปิดวาล์วแก๊สตรงนี้ก่อนนะคะอันดับแรกเปิดวาล์วแก๊สนี้ปุ๊บ นะคะแล้วก็ค่อยๆหมุนนี้ในขณะที่จุดแก๊สไปด้วยแต่ถ้านักศึกษาใช้ ในส่วนของ ไม้ขีดไฟนักศึกษาสามารถจุดแล้วก็มาวางรอไว้ได้เลยนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีอันนึงที่นักศึกษาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ crucible tong นะคะอันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้จับอุปกรณ์ที่ร้อนๆนะคะ crucible tong นะคะนะคะอันนี้เป็น crucible นะคะ จริงๆเนี่ยนะคะอันนี้เราเอาไว้หาน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก นะอันดับแรกเนี่ยนักศึกษาจะต้องตั้ง นะไตรพอดนะคะแล้วก็เอา crucible tong เนี่ยมาวางนะ จุดไฟไล่อุณหภูมิไล่ความชื้นนะคะออกไปจาก crucible tong ก่อนที่สำคัญเนี่ยมันร้อนนักศึกษาห้ามเอามือไปจับโดยเด็ดขาดนะคะ หลังจากที่เผาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณสิบนาทีนะคะนักศึกษามาวางให้เย็นดูนะคะทั้งตัวฝาแล้วก็ตัวเนี้ยนะคะมันควรจะเผาไว้พร้อมกันนะคะ นะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสิบนาทีรอให้เย็นแล้วก็ไปชั่งณอุณหภูมิห้อง นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาชั่งอย่าลืมนะคะอุณหภูมิต้องเป็นอุณหภูมิห้องเสมอนะคะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะคือขั้นตอนในการเผาลวดแมกนีเซียมนะคะนักศึกษาเอาส่วนที่ นะคะที่ต้องใช้ก็คือ crucible เนี่ยนะคะพร้อมกับลวดแมกนีเซียมซึ่งจะชั่งน้ำหนักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาจะเห็นน้ำหนักนะคะมีน้ำหนักของลวดแมกนีเซียมอยู่นะคะอันนี้คือลวดแมกนีเซียม นะคะแล้วก็จะมีน้ำหนักแปะอยู่ เอา น้ำหนักที่ก็ตั้งไว้เนี่ยนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะ นะเสร็จเรียบร้อยนักศึกษาเอาลวดแมกนีเซียมเนี่ยค่ะเผากับออกซิเจนในอากาศการเผาไหม้ทุกครั้งเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะมันก็คือ การทำปฏิกิริยาออกซิเจนเพราะฉะนั้นเวลาเผาปุ๊บมันก็จะเกิดประกายไฟลุกขึ้นมานักศึกษาก็หย่อนลงไป นะเสร็จเรียบร้อยก็เผาต่อนะจนกระทั่งพบว่าข้างในเนี่ยมันเป็นขี้เถ้าเฉยๆนะคะนักศึกษาปิดฝา นะเพื่อทำปฏิกิริยาให้สมบูรณ์สักครู่นะคะเสร็จเรียบร้อย นะใช้เวลาตรงนี้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะนักศึกษาก็เอา crucible เนี่ยนะคะวางให้เย็น นะเท่ากับอุณหภูมิห้องนะหลังจากนั้นพอเย็นเท่าอุณหภูมิห้องแล้วทำยังไง นะให้ทั้งหมดเนี้ยทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะนักศึกษาก็หยดน้ำลงไปอย่าลืมนะคะว่าต้องให้เย็นก่อนไม่เช่นนั้น crucible นักศึกษาจะแตกได้นะคะนักศึกษาก็หยดน้ำลงไปนะคะ ให้ทั่วนะทิ้งไว้สักครู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนักศึกษาก็เอามาเผาต่อ นะคะเผาต่อเพื่อที่จะให้ออกซิเจนที่เหลือเนี่ย ทำปฏิกิริยากับน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะเผาต่ออีกประมาณสักสองนาทีนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ สองนาทีแล้วนะคะนักศึกษาก็เอาที่เผา รวมแมกนีเซียมกับออกซิเจนเนี่ยรวมกันแล้วนะคะรอให้เย็นเท่ากับอุณหภูมิห้องไปชั่งนะคะที่ห้องเครื่องชั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือจบละนะคะในแลบนี้นะคะ